ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้หลักร้อยนี่แม่นเนาะพ่อเนาะ
ฮะ
นี่ครับท่านผู้ชม เอ้ยหลักหลักสิบ
หลักสิบหลักสิบ
ครับพี่น้องอ่า นี่ครับหลักสิบพ่อแต้ม นี่ครับ
ที่จริงมันมี จับเตรียมสูตรมันจับเก้าซีให้ เอฟ ซี อยู่แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้จับ
ครับ โอ้วิ่งเก้าครับ
อันนั้น อ่ามักส่วนตัว
พ่อแต้มกับปักหลักให้เลยครับผมเก้าหลักสิบ
อันนี้ บัดนี้กี่จับเต็มสูตรให้เลย
เต็มสูตรเลยป่ะครับ
แมน
อืม
เมื่อกี้นั้นบ่พลาดได้แต่เก้าซีตรงๆเลย
ค่ะ
ครับ
เออ
ในเต็มสูตรเนาะ
แมนอันนี้คัดคัด
อ่า
มันบ่มาคือเฮาคิดซะ
ครับ
ค่ะพ่อ
เออตัวเฮาบ่ได้คัดเอามันผลมาเออมัน้
อืม โอ
ค่ะ
มีเก้าซีอยู่ เอฟ ซี เลยเบิ่งก็สิเห็นเห็นอยู่ดอก
ครับแต่เต็มสูตรแล้วก็ยังจะตัดตัวเด่นเห็นบ่พ่อ
ค่ะ
แม่นแม่น
เอาครับท่านผู้ชม
ก็สิมีตัวเน้นให้คือเก่า
ครับ
เออ
ถ้าเต็มสูตรในจักโตค่ะพ่อ
เก้าตัว
เก้าโตค่ะ
เก้าตัวนี่ถือว่าบ่หลายได้คันเลขไม่ต้องกลับแม่นบ่
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
อืม
แมนครับบ่หลายบ่หลายครับผม
อืม แต่ว่าพอเตรียมว่ามันหลายแล้วเก้าตัว เออ
ค่ะ
อ้าวคุณเพชรมาแล้วคุณเพชร
เออ
เอาแล้วเนาะ
เอาเลยครับผม
เอาเลยค่ะ
เออวันที่
ครับ
สิบ หก
ครับ
ห้า
โอ้แหวนงามนะพ่อ
ไปเที่ยวหนองคายได้ของฝาก บนเนาะบนบนก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
บนครับผม
อืมทั้งบนทั้งล่างบ่
ครับทั้งบนทั้งล่างครับพ่อ
เออเอา
เอาแล้วไม่รู้ตกเยอะ
มาเด้อกันสิเอา
เอาหมดตามสบาย
ดวน อยู่นำกันเพิ่นบ่ย้าน หลักสิบ
อ่าหลักสิบครับ
นั่งหันหลังใส่ปั่นเปียงป่าแท้
แรงที่มันแบบ
ง้อบ่
หืม บ่
หลักหน่วย
โอ
ค่ะ
้ อันนี้ให้เต็มสูตรเล่นมาครับ
แม่น
หลักสิบหลักหน่วย
อืม เดี๋ยวจับคู่เลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาหลักหนึ่งก่อน เบิดจะมั่งนี่เนาะสามแถว ตัวยังไงเนี่ยบ่
ครับ
หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สอง สองหก
ครับ
สองเจ็ด สองแปด หลักสาม
ครับ
สามหกสามเจ็ดสามแปดเนี่ย
หก สามเจ็ด สามแปด
เต็มสูตรเลยนะพ่อเนาะบน
เต็มสูตรเต็มสูตร
ปัก อันนี้คือปักหลักให้แล้ว
แม่นครับ
หลักสิบหนึ่งสองสาม
เออตรงๆไม่ต้องกลับ
หลักหน่วยหกเจ็ดแปดเป็นชุดตรงๆท่านผู้ชม
เออ บันนี้
วิ่งตัวได้ละพ่อบนนี่เน้นวิ่งครับ คืองวดที่แล้วนี่ฟันให้ตัวเดียววิ่งเก้าหลักสิบ
เอาส่วนตัวเนาะ
ครับ
แค่นี้ก็ได้ วิ่ง
อืม
โอ้ ครับวิ่งสาม
สามหลักสิบบานี่
สามหลักสิบครับ
มันก็จะมีมีติดสามไม่แค่นี้สามหก
ครับ
สามเจ็ด
อืม
สามแปด
ครับ
เงี้ยให้สามหางนี่บ่หลาย
ตรง
อืม
ค่ะ
ตรง
ครับ
ครับตรงๆคือไม่ต้องกลับ
ค่ะพ่ออืม
โอ้สามหางเท่านั้นนะพ่อแต้ม
เออ แมนครับเออเพราะแต่ว่าถ้า
ชุดบน ครับผม
เอฟ ซี มักก็เอาได้หลักหนึ่งก็มีสามหางหนึ่ง
อ่า
ค่ะพ่อ
เห็นป่ะครับ
ครับ
แมน
เออหนึ่งสองสามนี่
แม่นค่ะ
หนึ่งตัวมาแน่นอน
ครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่า เพราะว่าอันนี้คือเฮามักส่วนตัว
ครับ
ค่ะพ่อ
นะครับเนาะ
แมนครับ
อืมเอาบันนี้เลขล่างเนาะ
เอาล่างครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ครับผม พอแต้มเพิ่นจัดให้ เต็มชุดครับชุดบนแต่ว่าเน้น
อืม
ถ้าเน้นคือเน้นตัววิ่งครับวิ่งสาม สามหลักสิบบน สามหกสามเจ็ดสามแปดย้ำว่าตรงๆนะพี่น้อง ถ้าชอบหลักหนึ่งกับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหลักสองกับสองหกสองเจ็ดสองแปด นี่ครับพอเพิ่นปักหลักให้แล้วครับ หลักสิบหลักหน่วย
เพราะ เรียกปักหลัก
ครับ
เนี่ย
ล่างเลยจักโตพ่อ
ล่างให้ตัวเดียวไปเลย
โอ
โอ้
้
ไม่ต้องออนไลน์
อืม
ค่ะ
จับเลยจับคู่เลยเอาลักอยู่บ่
ครับ
เอาลักเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถือพิษถือถือเป็นสั้นมีใส่พอเตรียมเป็นสั้น
ครับ
<laughs>
แปด
โอ้
ก็จะเป็นมันสี่คู่เด้อ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
สาม หนึ่ง ศูนย์
อืม
นี่คือหลักหน่วยมัน
หลักหน่วยหลักสิบ
แมน
ครับ
ที่จริงมันหนึ่ง หนึ่งห้าหกแต่ว่าคัดแล้วเหลือเอาหาตัวเดียว
เอาหาตัวเดียว
จับคู่ จับคู่มันก็จะมี เอา ห้าแปด
อืม
ครับ
ช่างคม
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าหนึ่ง ซ้ำนี่ครับ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ชิ้นเน้นให้
วิ่งนี่คือวิ่งวิ่งตัวใดพ่อ
วิ่งโอวิ่งหาเลย
ครับ
งวดที่แล้วให้เก้าสี่
วิ่งห้า
นะ แมน
นะครับล่าง ปักลักให้ลักสิบเล่นมาพ่อ
แมนครับหลักสิบ
โอ้งวดนี้ปักลักให้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
อ่า โอ้มักมักแห้งนี่คือมักตัวนี้นะตัวเก่านี่
โอ้ ครับ
อืม
นี่นี่
ห้าสาม
แมน
โอ้บ่าวทอมักหาแปดกับหาศูนย์นะพ่อ
อืม ก็ ที่ลงให้ก็มันจะมีห้าแปดห้าสาม
ครับ
ห้าศูนย์
ครับ
นะลงให้เจ้าของส่วนตัวแต่ว่าตัวนี้มาเพิ่มเขาอีกหาหนึ่ง
ครับ หาหนึ่ง
แต่ว่ากับบ่นาสีมาได้ดอกหาหนึ่งนี่มันจะได้อยู่สามหางนี่ห้าแปดห้าสามห้าศูนย์แค่นี้
ครับ อ่า
ค่ะ
เน้นแค่สาม
เออที่ที่พ่อแต้ม
อืม
หาง
เน้นๆนะ
ครับผม
ค่ะ
เออลงลงลงให้นั่นเจ้าของนะ
โอ้
ค่ะ
แต่ว่า เอฟ ซี เบิ่งก็อาจสิ
สิงหาสองห้า
เอาเธอลงเจ้าของคือมีบ่มีหาหนึ่งสิว่า
ครับ
เออ ที่จริงแล้วนี่
ตามต่อสิบหกสิงหาสองห้าหกห้า
ครับ
มันบ่น่าสิได้เนี่ยหาหาศูนย์หาหนึ่งมันจะมีแต่หาแปดกับหาสามนี่สองตัวเท่านั้นนะ
เอา
ค่ะ
ตัดเลยพ่อพ่อหาหาหนึ่งกับหาศูนย์เนี่ย
ก็ก็บ่ตันล่ะแต่ว่า
ค่ะ
เครือ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเพิ่นนั่นเนาะเออ
<laughs> เพิ่นมัก ครับ
คันว่าเพิ่นพอแต้มนี่มักสองตัวนี่แห้งกว่าหมู่
อ่า
ค่ะ
นะอันนี้คือเน้นสุดๆ
ถ้า ถ้ารุดหาหาสามก็จะเป็นหาแปด
แม่นมันมีซ้ำนี่
โอ้ครับ
เออ
อืม
อันนี้เซฟบุยซีบ่
นี่ครับผม
ไม่ต้องกลับตรงๆ
หลักสิบถือว่าแม่นเด้อพี่น้องครับพอแต้มนี่ครับบนนะครับเนาะปักหลักให้แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
หลักสิบหลักหน่วยวิ่งครับสามหลักสิบตัวเดียวพี่น้อง
อืม ก็นี่ละมักมักส่วนตัว
ครับ ให้เต็มชุดเต็มสูตรเด้อครับงวดนี้เพราะว่างวดที่แล้วนี่
แมน อืม
หลักสิบเก้าเต็มในชุดเต็มมีเก้าซีเนาะพอเนาะ
มีมีมีครับมี
อ่า พอแต้มเลยนี่ครับเอามาให้แนมเต็มชุดเลยพี่น้อง
อืม
ครับ แต่ว่าเน้นเน้นที่สาม
ที่สาม
ครับ
โมแน่งวดนี้สามอาจจะมาทั้งบนทั้งล่าง
โอ <laughs>
ค่ะ โอ้
เพราะว่ามันเลขช่วงนี้มันเป็นสีเนาะ
ค่ะ
ครับ
ผม
มากมากตัวเดียว
อืม
ค่ะ
สองหลัก
เนี่ย
คือผ่านม่านม่าน
งวดที่ผ่านมากับซีมาบนมาหลังมาพอเนาะงวดก่อนกับหามาบนมาหลัง
แม่นแม่น เออ
โอ
งวดก่อนกันนำไปกันหนึ่ง
้ ครับ
มาทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
นี่ละจัดเลยครับ เอฟ ซีมักจัดเลยเออ
ให้เบิ่งเต็มเอ่อเต็มสูตรเต็มชุดเนาะพอเนาะ
อันนี้ก็เตรียมสูตรการเน้นเน้นกับซ้ำนี่แหละ
ครับ
ถ้า เอฟ ซี มักหลักสองกับมิโซนี่
ครับ
อืมหลักหนึ่งกับมิซ้ำนี่
ครับ
ครับ พอเลขเขาเป็นหลักคือว่ามันหลายตัว
แม่นพอ
ค่ะพ่อ
มักหลักคือเขาจัดไปเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับประเด็นสำคัญคือว่าเลขเขาไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับเนาะ
ค่ะตรงตรง
แม่นครับ
พอเนาะ
นะคะ
แม่นครับ
อืม
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมขอบคุณพอแต้มครับผม
ครับ
ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่เขาครับพี่น้อง
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ พ่อแต้มก็ได้ปล่อยให้ตองวดแล้วเนาะค่ะ สุด บนเนาะค่ะ บนก็คือหนึ่งสองสามเป็นหลักสิบเนาะค่ะหกเจ็ดแปดเป็นหลักหน่วยเนาะค่ะ จับคู่ให้ก็มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองหกสองเจ็ดสองแปดสามหกสามเจ็ดสามแปดเนาะค่ะ เน้นให้ที่หลักสามเนาะค่ะ คือสามหกสามเจ็ดสามแปดเนาะค่ะ วิ่งก็วิ่งสามเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางเหล็กราง พ่อแต้มก็ให้มาห้าเป็นหลักสิบเนาะค่ะแปดสามหนึ่งศูนย์เป็นหลักหน่วยเนาะค่ะ จับคู่ให้ก็มีห้าแปดห้าสามห้าหนึ่งห้าศูนย์เนาะค่ะ ค่ะ พ่อแต้มเน้นให้ที่ห้าสามเนาะค่ะห้าสามกับห้าแปด ห้าหนึ่งกับห้าศูนย์เป็นตัวกันตัวรองเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ สาวสกลก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆ กันสุผู้สุคนเนาะค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ